มาครับ อาหารเช้าครับนี่ อึดเวียกโภชนาคือเก่า ถ่ายเห็นหน้าบ่ได้ครับ อันนี้เคียงเคียงเด้อนี่ เคียง อาหารเช้าครับ ไข่กระทะครับ
จวด
ไข่กระทะเฮาบ่ต้องตีครับ
จวด
เฮาเอาลงคนๆ บ่ให้มันแตก แล้วก็
อุ้ย กินได้บ่ล่ะ
บ่เข้มเลย
กินได้บ่ล่ะ โอ้ย
บ่เบิ่งฝาเนาะ เฮานิ้วโป้
โอ้ยเนาะ
อันดูดมาดอด โอ้ หลอดมาดูด
โอ้ย ผู้ละนายเนี่ย ผู้ใดเปิดฝาเนาะ
บ่เข้มปานใดดอก
เอ้า
ว่า นี่ครับ สูตร
สูตรไทยราช
สูตรไทยราชบุรีครับ ศิษย์ปู่ลิงลม คันบ่มีลมนี่บ่ขึ้นครับ เอา มาเบิ่ง มีฮอดเจ้าหน้าที่มาอารักขาครับ เบิ่งวิธีการอาหารเช้าครับ อาหารเช้า ทอดกินได้ก็กินไป
เค็ม
กินมันก็สาดถิ่ม เพราะว่าบางหันครับ เอาน้ำมันฮ้อนแล้วก็เทลงมาครับ มันสิฟูขึ้นจักหน้อยนะครับ ได้แล้วก็คั่วเลยครับ นี่ครับ คือกลายเป็นไข่นิโคครับ เพราะว่าหยังติ ซอสขวมลงไปประมาณ 2 ช้อนนี่ล่ะ ไข่สามหน่วย
สอง
เนาะ มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ได้เททิ้ง
บ่เทถิ่มกะครับ ครัวมื้อนี้ก็เศรษฐกิจบ่ดีครับ เพราะหยังวะติ นายกเพิ่นบอกว่า เศรษฐกิจก็โอเคนะว่าซั่น โอเคแปลว่าหยัง ตกลง นั่นล่ะ เศรษฐกิจบ่ค่อยดี กินทอดไข่ มีไข่กินก็บุญหัวแล้ว ไข่ก็หน่วยละ 4 บาท 5 บาท
ว้าย ใบละ 7 บาท
บ่ เบอร์น้อยสุด
เบอร์น้อยละ 7 บาท
เบอร์ 0 หน่วยละ 7 ละ 10 ต่อไปสิได้กินขี้ไก่เจียมนะ ไข่แพง
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา โอ้ ไข่นกกระทาก็หน่วยละแปะ 5 บาท
หอมไหมหอมไหม
เสียบสามหน่วย20หอมแล้วหอมแล้ว มาเด้อมาเด้อมาทันกับท่านมาบ่ทันคือบ่ทัน โอ้คันแม่นเป็น กระทะเตาถ่านเนาะซีดปั๊บหมุนสามรอบพุ่นล่ะ
โอเค
หอมแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ
กินไงกินไง
ดึงปลั๊กครับรุ่นนี้ นี่ครับรุ่นออโต้ เอา พอให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อย หอมๆซะแล้ว ข่าวดีพี่น้องอยากให้เฮ็ดไอ้คอนเทนต์แนวใดก็ เขียนพิมพ์กันเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้การสนับสนุนติดตาม อย่าลืม เฮาสิได้คลิปดีๆนะครับ
อย่าลืมตะไคร้
มาต้อน
ใบมะกรูดนะ
พี่ต้อนน้อง นะครับอาหารเช้าครับไข่ทอดทอด ให้เห็นแต่ตีนครับบ่ให้เห็นหน้า
มากินข้าว
ครับไปกินข้าวบัดนี้ เอา อันมีความรู้สึกจั่งใดครับซอสว่าหั่น
โอ้โห นึกว่ารถ แกซอสมาแล้วมันคว่ำใส่ครับ
ครับฝาผู้ใดผู้เปิดเปิดก็เปิดคักเปิดแน่ล้มนิ้วโป้งมือ
ใหญ่โพด
อ๋อกินได้ก็ได้ครับกินบ่ได้ก็
กิน
กินบ่ได้ซะเอา
ลองชิม ถ้าเค็มก็ทิ้งไป
คันถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่น
แว้งดูคนกิน หัวสั่นหัวคอ มัน
ซอสอันไหน
ซอสฝาเขียวเหรอ
โอ้
มันร่วงลงไปเลยท่วมลงเลย
เอาจังเบิ่ง EP หน้าก็แล้วกัน
กินได้น้อยเอา
นุ่มเลยนะ
เป็นไดครับทอดไข่
โอ้ยใส่บ่ได้ครับบ่ผ่าน
บ่ผ่าน เออก็ว่าคือกัน
ว่ามันอัน
ชิมแล้ว
ทะเลเรียกพี่
ครับ เป็นจังไดครับไข่เจียวว่างหั่นมีความรู้สึกจังได
โอ้ผมใจเลย
ไป
สวัสดีครับมาไงครับ
เอามีความรู้สึกจังไดครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอ้าคืออ่างสัตว์เนาะหมอนี่ อันมีความรู้สึกจังไดครับแม่น้ำโขงผู้ใดเป็นผู้ขุดครับ
เกิดว่าท่านจ้า
เออไปสัตว์ อันมีความรู้สึกจังไดครับอัน ไข่เจียว มื้อเช้านี่
ผู้ใดกิน
เอ้า บ่ได้กินติ อ๋อ นึกว่ามันมากินน้ำเพิ่นอยู่ เป็นจังไดครับไข่เจียวว่าหั่น
เออ กินเหล้ามันขมแล้ว กินน้ำดีกว่าเออ
โอ้ยไปคนละอย่างเลยนี่ก็ได้ เอ้า ความรู้สึก เอาถามในใจเจ้าอีหลี เอาความรู้สึก ไข่ ว่า
ไข่วะโอ้ย
ใด ว่า
คำแรกก็แซ่บ
แซ่บ แซ่บ ไข่ เออ ฝีมือขั้นเทพ
ขั้นเทพเลยบ่
กินไปกินมา บัดสุดท้าย
เออ สงสัย
สงสัย
สิได้ไปไสนี่
ไปรักษาไฟ
โอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ประสิทธิ์เลย
แนะนำกันแหน่เด้อ อยากให้ได้คลิปดีๆ ก็
ไปเดือนพฤษภา
ฝากให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานกุดจีขี่โปรดักชั่น
ให้ไปอยู่
จากไอ้พุ้นละ ทีมงานยายสาดากจื้น ภูมิใจเสนอพุ้นละ ถ้าถืกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม สั่นหมากกระดิ่งหมากกะโลง จูดกระโปง สับข่าสับตะไคร้ จักมันไปไสก็บ่รู้คือกัน สำหรับ EP นี้ สำหรับ EP นี้ บายดี
บายหยัง
บายดีสุผู้สุคนกันแล้วกัน
บายหยัง
เออ บายดี
บาย เอาไม่เป็น